สองเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ขนาดเล็กน่าเก็บสะสมแต่จะเป็นเหรียญแบบไหนของปีพศอะไรแล้วมีข้อมูลอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวมารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลของเราอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเหรียญที่น่าเก็บอีกสองเหรียญนะครับเนื่องจากที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ทำให้ผมรู้ว่าในประเทศไทยมีนักสะสมเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นน้องๆที่มีอายุยังไม่เยอะซะด้วยนะครับดังนั้นคลิปนี้จึงมาแนะนำอย่างต่อเนื่องนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับเพราะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองเหรียญนี้ทั้งเป็นเหรียญที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งตอนนี้ไม่มีการผลิตออกมาแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครอยากจะเก็บไว้เก็งกำไรเนี่ยผมว่าก็น่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับแต่บอกก่อนว่าอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแต่จริงๆเนี่ยเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าทุกเหรียญน่าเก็บสะสมหมดนะครับเพราะว่าผมก็เก็บแทบทุกปีทุกพศเหมือนกันนะครับมีข้อมูลยังไงก็เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญแรกที่ผมแนะนำให้เก็บเนี่ยก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงน่าเก็บสะสมทำไมถึง ควรเก็บสะสมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ วัดพระมหาธาตุวรวิหารปีแรกครับก็คือด้านหลังเนี่ยเป็นวัด พระมหาธาตุวรวิหารนะครับซึ่งเป็นปีแรกของ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เลยนะครับซึ่งน่าเก็บสะสมมากครับเพราะว่าเหรียญเหรียญนี้เนี่ยในตอนนี้ ก็เริ่มจะมีราคาแล้วนะครับแต่ว่าราคาอาจจะยังไม่แพงนะครับอยู่ที่ประมาณหลักสิบต้นๆเท่านั้นเองถือว่าราคายังไม่สูงเลยครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับเมื่อราคายังไม่แพงผมจึงไม่แนะนำให้ขายนะครับเพราะผมก็เก็บไว้เหมือนกันนะครับเหรียญอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อนๆอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันมีแต่ไม่แพงฉันไม่ขายคือไม่ใช่เพื่อนๆคิดคนเดียวนะครับผมก็คิดเหมือนกันนะครับผมก็คิดเหมือนกันเพราะว่า ในเมื่อเหรียญไม่แพงเราขายไปเราก็ ไม่รู้จะขายไปเพื่ออะไรจริงไหมครับ คือบางทีเนี่ยยังไม่พอที่จะซื้ออาหารได้มื้อนึงเลย ดังนั้นผมก็คิดเหมือนทุกคนนั่นแหละครับว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบเนี่ยในเมื่อยังไม่แพงผมก็ยังไม่ขายครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ตอนนี้ แล้วเราไปขายในอนาคตในวันที่มีราคาพุ่งสูงแล้วนะครับ เรามีโอกาสที่จะรวยได้มากกว่าที่จะขายในวันนี้นั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเราไปขายวันที่ราคาแพง มีเหรียญมีอนาคตแล้วยังไงก็ได้เงินที่คุ้มค่ากว่านะครับ ขายวันนี้บางทีอาจจะไม่พอที่จะซื้ออาหารมื้อหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราไปขายในอนาคตเนี่ย บางทีเนี่ยโอ้โหได้อาหารหลายมื้อเลยนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญตอนนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าราคาเหรียญตอนนี้ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าวิกฤตการณ์โรคระบาดนั่นเองนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบเนี่ยมีจำนวนการผลิตที่ไม่ค่อยสูงมากนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ มีการผลิตออกมานะครับ เป็นปีแรกด้วยนะครับของ ไอ้นี่นะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมก็เก็บไว้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเก็บเนี่ย ผมก็เก็บไว้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ หลายคนงง หลายคนสงสัยว่า อ้าว เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบไม่ได้ราคาเป็นหมื่นเหรอ ไม่ใช่นะครับ เหรียญปีสามสิบที่ราคาเป็นหมื่นน่ะ คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เนื่องจากมีน้องๆ หลายคนใช้คำว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนะครับ น้องๆหลายคนเนี่ยชอบส่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ถามว่าพี่เหรียญนี้ใช่ราคาเป็นหมื่นจริงหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับ เหรียญปีสามสิบที่มีราคาหลักหมื่นคือเหรียญห้าสิบสตางค์ครับ บางคนแยกไม่ออกจริงๆนะครับห้าสิบสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ดูง่ายๆครับ ยี่สิบห้าสตางค์เป็นเลขสองห้านะครับห้าสิบสตางค์เป็นเลขห้าศูนย์นะครับ ถ้าห้าสิบสตางค์ปีสามสิบเนี่ยมีราคาแล้วนะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี หรือสวยมากๆเนี่ยต้องสวยมากๆนะครับ ราคาเป็นหมื่นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็ราคาประเมินตามสภาพนะครับ แต่ถ้า ไอ ซี ยู เนี่ยอาจจะหาคนซื้อยากมากๆนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ชอบเก็บเหรียญสวยมากกว่าที่จะเก็บเหรียญที่สภาพสึกๆนะครับ ซึ่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบอันนี้อย่าสับสนนะครับ มีน้องๆหลายคนสับสนเยอะมาก เพราะว่าเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เนี่ยหลายคนสับสนนะครับยี่สิบห้าสตางค์ยังไม่แพงนะครับ แต่ห้าสิบสตางค์แพงแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบเนี่ยเป็นเหรียญปีแรกนะครับของยี่สิบห้าสตางค์ขนาดเล็กที่มีการประกาศใช้งานนะครับ ก็ใครเก็บก่อนเนี่ยอนาคตอาจจะมีราคาพุ่งสูงได้นั่นเองนะครับ อีกเหรียญหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ นั่นก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสอง องพันห้าร้อยหกสิบ ครับ บางคนเพื่อนๆหลายคนในวงการอาจจะถามว่า เอ๊ะ ทำไมผมถึงแนะนำเหรียญเหรียญนี้นะครับ เพราะว่ามีจำนวนการผลิตที่มาก มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะ แต่เหตุผลที่ผมแนะนำเนี่ย เป็นเพราะว่า เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีหกสิบเนี่ย เป็นเหรียญปีสุดท้ายนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เมื่อเป็นเหรียญปีสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ย่อมที่จะมีคนเก็บสะสมครับ เพราะมีคนหลายคนครับ ช่วงตอนปลายปีห้าเก้าครับ ตอนนั้นกระแสเก็บสะสมเหรียญมากที่สุดครับ พุ่งสูง ราคาเหรียญในท้องตลาด พุ่งเกินหลักร้อยทุกเหรียญนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงแนะนำเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบครับ เพราะว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย เป็นเหรียญปีสุดท้ายแล้วของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นปีแรกของเหรียญนั้นก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบเนี่ย เป็นปีแรกนะครับที่นำมาใช้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ขนาดเล็ก แล้วก็เหรียญนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เมื่อเป็นปีสุดท้ายราคาก็อาจจะพุ่งสูงในอนาคต แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับสำหรับคนน้องๆที่คิดจะขายตอนนี้ไม่ได้บอกว่าจะมีราคาตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีราคานะครับ ยังมีราคาแค่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ แต่อนาคตไม่แน่ เพราะว่าเหรียญในวงการเหรียญกษาปณ์หรือวงการของสะสมพวกนี้ที่เขาจะเล่นกันเนี่ยก็คือปีแรกแล้วก็ปีสุดท้าย ปีแรกเนี่ยจะแพงที่สุดรองมาก็มักจะเป็นปีสุดท้ายครับ มีหลายๆเหรียญเลยนะครับ ในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยที่มีการเล่นเหรียญปีแรกกับปีสุดท้าย ผมจำได้ว่าช่วงปลายปีห้าเก้าถึงต้นปีหกสิบน่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีหกสิบน่ะที่เพิ่งผลิตออกมาแทบไม่มีในท้องตลาดหรือในการใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากเงินทอนรถเมล์หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคนนิยมเก็บสะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเยอะมากครับ เมื่อมีคนเก็บสะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเยอะ จึงไม่แปลกครับที่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีหกสิบขนาดปีสุดท้ายนะ เพิ่งออกปีนั้นน่ะ ผมยังหาไม่ได้เลยช่วงนั้นนะครับ ใช้คำว่าช่วงนั้นไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนั้น คือเจอแต่ปีอื่น ไม่ใช่ปีหกสิบน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เจอแต่ปีอื่นๆนะครับ เพราะว่าปีสุดท้ายคนก็อยากเก็บ คนอยากเก็บปีสุดท้ายกับปีแรกครับอันนี้เป็นปีแรกของเหรียญเล็ก แต่อันนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยปีหกหนึ่งก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวอนุญาตหยิบให้ดูกันละกันนะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับ ของปีหกหนึ่งเป็นเหรียญรุ่นนี้แล้วนะครับ ปีหกหนึ่งเป็นของ อันนี้นะครับ อุ้ยขออภัยนะครับ อ่า ปีหกหนึ่งเป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วนะครับ แต่ปีหกศูนย์เนี่ยเป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ น้องๆดูครับ นี่เห็นไหม อ่า ปีหกศูนย์เนี่ยยังเป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้า แต่ปีหกหนึ่งเนี่ยเป็นปีแรกของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วนะครับ ซึ่ง สองเหรียญเนี่ยที่ผมแนะนำไปในตอนต้นเนี่ยก็น่าเก็บสะสมนะครับ คืออีกเหรียญหนึ่งที่จะแนะนำเดี๋ยวอาจจะมี อี พี ต่อไปนะครับ ก็คือเหรียญปีแรกของ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ก็น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะเป็นปีแรกนะครับ ปีแรกกับปีสุดท้ายเนี่ยน่าเก็บเสมอ ผมแนะนำแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็แนะนำมาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับสองเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์สุดท้ายในรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่ง ก็แนะนำให้ทุกคนเก็บไว้นะครับ เพราะว่านอกจากเป็นคุณค่าทางจิตใจ คุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ยัง มีโอกาสที่จะมีราคาขึ้นสูงได้ในอนาคตอีกด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจขายเหรียญให้ผมนะครับ ก็ติดต่อ Facebook เมตตามหามงคลนะครับ Facebook ทางเดียวนะครับ ทางอื่นอาจจะไม่ได้ตอบกลับไปนะครับ ให้ติดต่อมาที่ Facebook เมตตามหามงคลที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ